สวัสดีครับ เมื่อวานนี้มืด มีคน โพสต์ ว่ามีปลานิลตกเบ็ดนะฮะจาก ปลาธรรมชาตินะฮะ ไม่ได้เลี้ยงครับไม่น่าจะอร่อยเนื้อแน่น ได้มา2ตัว100 บาท วันนี้เลย แล่ชิ้นแยกก้างแยกหัวมันออก มาทอดกรอบซะเลย นะครับ เอาเนื้อมา ส่วนหัวกับก้างหางนี่ทอดให้กรอบด้วยเช่นกันได้2ตัว นะฮะนี่ตัวเดียวนะ ทอดแล้วก็ จับมาเรียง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 เนี่ยเป็น1ตัว แล้วก็ทอด ใบกะเพรากรอบ นะรอไปเลย นะครับเดี๋ยวจะผัดพริกแกงสามรส นะแยกต่างหากไม่ราดไม่คลุก นะครับเอาไว้กินกรอบๆเนาะแล้วใบมะกรูดนะทอดกรอบสักหน่อย หนึ่งกำมือ มีสมุนไพรทั้งนั้นกินแล้วก็ได้ประโยชน์ น้ำมันทอดครั้งเดียว ดำไปเลย ต้องทิ้งเลยนะครับ ก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน แล้วก็เอามาโรยหน้าแต่งสวยๆนี่ถาดได้ถาดเบ้อเร่อเลย2คนกินไม่หมดหรอก นะครับพรุ่งนี้นี่มันนั่งแทะกิน ในอีกวันหนึ่งแหละ เดี๋ยวผัดพริกแกงสามรส เยอะหน่อย นะครับ ผัด ใช้น้ำมะขามเปียก แล้วก็ปรุงรส นะครับซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย ก็แค่นี้เองเนาะ เค็มไม่ต้องใส่นะ เพราะในซีอิ๊วขาวในซอสฝาเขียวนี่ก็เยอะอยู่แล้ว ซอยใบมะกรูด นะแล้วใส่ใบกะเพรา หอมๆซะหน่อย มีพริกไทยอ่อน นะ2ช่อ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ตัก แยกใส่ถ้วยออกต่างหาก โอเคแค่นี้ก็กินได้แล้วนะฮะเอามาจิ้มเอา นะครับไม่คลุกเคล้านะเดี๋ยวจะทำให้ปลา หมดความกรอบนะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ เดี๋ยวหัวกับก้างอีกตัวหนึ่งนี่ นะเอาไปทำอะไรดีต้มยำดีไหม นะเดี๋ยวไปต้มยำอีกสัก เมนูหนึ่งกันแล้วกัน สวัสดีครับ